สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์
ค่ะ
Official นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซินเดอเรลล่านะคะ ก่อนอื่นเราต้องสวัสดีคุณแม่ก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อ่าขออนุญาตถ่ายนะคะ นะคะ คุณคุณแม่นะคะ ถ่ายไม่อนุญาตก็จะถ่ายค่ะ นี่นะคะ เราอยู่ที่ร้านเสริมสวยซินเดอเรลล่าแอนด์สตูดิโอนะตอนนี้เรามาเจอลูกค้า ลูกค้ามาทำผมร้านนี้เขาจะไม่มีเอ่อเอ่อเขาจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สุดๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เกิดประโยชน์สุดๆมากๆค่ะ ระหว่างที่รอทำผมนะคะ ก็จะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า โดยการถักนะคะ ไม่ใช่ถักโครเชต์นะคะ อันนี้ค่ะกระเป๋า handmade ค่ะ ภาษาบ้านเราเขาเรียก hand เฮด นะคะ อันนี้คือนะคะในตรีมอะไรคะ มันจะออกเป็นรูปลักษณ์ไหนคะ
อ๋อ กระเป๋าถือค่ะ
กระเป๋าถือใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะใบหนึ่งนี่คือใช้เวลานานหรือเปล่าคะ
ประมาณ สาม สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
สามถึงสี่ชั่วโมงถ้าทำเร็วใบหนึ่ง
ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะมีลวดลายด้วยเนาะ
ค่ะ
เออ มีมีลวดลายด้วยเลยด้วยนะคะ
ค่ะ
เวลาเราสานเสร็จเราต้องตัดอย่างนี้ออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ เลิศมากค่ะ เห็นไหมคะ สามสี่ ชั่วโมงก็จะได้หนึ่งใบนะคะ อันนี้คือเราไม่มีตัวอย่างที่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
มีอยู่ที่บ้านค่ะแต่ไม่ได้เอามาค่ะ
มีอยู่ที่บ้านนะคะเป็นงาน hand เฮด นะคะ
ค่ะ
นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เวลาขายขายไปเท่าไหร่คะ
ใบละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ว้าย ถูกมากค่ะพี่น้องขา ใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เออ ถูกอยู่นะคะ นะคะ ต้นทุนหนึ่งร้อยบาท ขายปลีกก็ ร้อยห้าเก้า ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยอะไรก็ว่าไปนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ โอ้ย การสานนะคะ เราจะสานแบบไม้ไผ่ แต่มันจะทนกว่าไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ทนกว่าไม้ไผ่นะคะ เห็นไหม ก็จะใส่ได้หลายอย่างนะคะ แล้ว แล้วเราทำ เอ่อ ที่มันเป็นหิ้วนะคะ มันก็จะทำอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นหิ้วเป็นพาย
อืม เป็นสะพายด้วยหิ้วด้วย
เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเสร็จ จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่
ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
เราก็จะทำ ทำหิ้วเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ นะคะ เลิศมากนะคะ แล้ว แล้ว แล้วเยอะไหมคะที่บ้าน
เยอะค่ะ
อ๋อ ถ้าใครสนใจจะรับไปขายอย่างนี้นะคะ ให้เขาติดต่อเบอร์ไหนคะ
ศูนย์แปดเก้า ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ แปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดสามห้าหก ค่ะ
เจ็ดสามห้าหก
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า แปดเจ็ดสอง
แปดหกสอง ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดสามห้าหก ค่ะ
เจ็ดสามห้าหก
ค่ะ
นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่คืองาน hand เฮด นะคะ คือ hand ก็แปลว่ามือ มือเฮดค่ะ hand เฮด นะคะ เอ ซี งานแฮนด์เมดนะคะ อ่า อ่า เป็น เป็นงานคอลเลกชันนะคะ ที่แบบว่าออกมาจากจิตใจนะคะ แล้วก็เป็นงานฝีมือนะคะ เป็นงาน Pre-order นะคะ เรามีลายเดียวแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่หนูไม่เคยเห็นลายนี้เลย
ค่ะ
สมัยใหม่มาก ๆ เลยนะคะ
อยู่ที่บ้านมีหลายลายหลายสีค่ะ
อ๋อ อยู่ที่บ้านมีหลายลายหลายสีนะคะ ถ้าสนใจก็ add ไลน์ไปที่เบอร์ เบอร์เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์อะไรชัดๆ
ศูนย์แปดเก้าค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดสามห้าหก
เจ็ดสามห้าหก นะคะ เป็นงาน handmade นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม การสานนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะนี่
เอ่อ ริบบิ้นพลาสติก บิ้น
ริบบิ้นก็เหมือนที่เขาเอา
บิ้นพลาสติก
เอาที่เอารัดของอะไรเนาะ เวลาตัดทำยังไงคะ นี่ค่ะ เวลาตัดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เวลาตัดเห็นไหมหนูก็ได้อีกคลิปหนึ่งแล้ว เป็นงาน handmade นะคะ
เราตัดเราก็ตัด
เราจะตัดเฉียงเหรอคะ
ใช่
แล้วก็เก็บ อ๋อ เวลาเราตัดเราจะตัดเฉียงแบบนี้ แล้วก็เก็บงานเข้าไปนะคะ เอฟ ซี นะคะ เขาเรียกซ่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ซ่อนไว้อย่างนี้ค่ะนะคะ ตัดอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็แทงเข้าไป เห็นไหมคะ ทีละอัน ทีละอันค่ะ ภาพชัดเจนหรือเปล่าคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวปิดม่านก่อน เพิ่นจะบ่เห็นแสงนะคะ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงได้ใบหนึ่งเป็นงานอดิเรกนะคะ พี่เขามาทำผมนะคะ ระหว่างที่รอช่างนะคะ หรือว่าขั้นตอนในการทำผมนะคะ ก็นะคะถักนะคะ ถักกระเป๋านะคะ แข็งแรงมากๆเลย กระเป๋าที่พี่คุณพี่เขาถักส่วนมากหนูจะเห็นคน คนเฒ่าคนแก่จะเอาไปวัดนะพี่เนาะ ใส่ขวดหยาดน้ำ ใส่อะไรอย่างนี้แหละ
บางทีเราก็ถัก ถักแล้วก็เราก็ทำลายก็มีนะ
อ๋อ
แบบว่าเราเอาสองสีผสมกัน
ค่ะ
แล้วก็ถักเป็นลายก็มี
ถักเป็นลายก็มีค่ะนะคะ
เป็นลายดอกลายอะไรอ่ะ แต่
อืม
มีหลายแบบหลายทรงแบบ
มีหลายแบบหลายทรงนะคะ
ค่ะ
ก็โทรไปเบอร์ที่น้องเคซี่บอกนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าจะรับไปขายนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สมมุติว่าเราเอาไปร้อยหนึ่งเราก็ไปขายร้อยห้าเก้าสองร้อยแล้วแต่นะคะ ทำติดแบรนด์ตัวเองไปเลยนะคะ มันเป็นงานฝีมือ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของเรานะคะ สบาย มันจะสบายกระเป๋าเงินของผู้ที่ซื้อนะคะ ส่วนราคามันจะอัพเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นงาน handmade นะคะ ก็ถือว่าทำยากนะ สำหรับ เอ่อ คนคนหนึ่งที่ทำไม่เป็นเลยนะคะ แล้วมันเป็นงาน handmade แล้วมันมั่นคง มันทนด้วยนะคะ วัสดุทนทานแข็งแรงมากๆเลยนะคะ สวยมากสีนี้สีแดงน้ำหมากค่ะ แดงโอรสนะคะ แดงเลือดนกหรือเปล่าประมาณนี้
แดงเลือดนกค่ะ
นั่นเขา เขาเป็นสาวยูทูบเบอร์สาวจ้า เป่าเก่ง
<laughs>
เขาเป็นยูทูบเบอร์สาว
อ่า เราบอกเป็นส่วนค่ะอ่าร้านซินเดอเรลล่านะคะทำอะไรบ้างคะ
ทำทุกอย่าง
ทำคิ้วถาวร จัดดอกไม้ชุดเจ้าสาวแต่งหน้าทำผมมีแต่ระดับด็อกเตอร์นะคะมาที่นี่นะคะ
ตัดซอยเลย
ระดับมีผู้ผู้จะกินนะคะนะคะด็อกเตอร์กำลังทำคิ้วนะคะ จองข้ามศตวรรษค่ะร้านนี้นะคะ
รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
<laughs> รอก็ได้ก็รอรอนี่นี่เธอก็ซื้อหวยลาวอ่าเลขแม่เขาสิแปดหนึ่งฉันฟันธงฉันมาที่นี่เธอวันนี้มีหวยลาวเธอซื้อใช่ไหมเธอซื้อแปดหนึ่งเลขเยเดอเลยเห็นไหมแปดหนึ่งจริง ฉันไม่ได้ซื้อนะแต่เธอซื้อเลยถ้าถูกหวยเธอซื้อเลย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว
แปดหนึ่งเลยนั่นซื้อเลย
มันบอก
นะคะ
เป็นต่ำ
ป้าเดอก็ขายกระเป๋าด้วยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ร้านแม่เดอตอนนั้นมีโควิดลูกค้าไม่มีแม่เดอก็จะเอากระเป๋ามาขายด้วยนะคะส่วนลูกค้าท่านนี้ก็นอนรออย่างสบายใจเลยนะคะ นี่ค่ะ มีร้านขนมให้เด็กๆด้วย แล้วก็มีร้านชุดนะคะ ชุดสวยมากค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะ ร้านซินเดอเรลล่าเห็นไหมคะกระเป๋ากระเป๋านะคะ ร้านร้านซินเดอเรลล่านะคะ ถ้าใครอยู่ขอนแก่นถ้าไม่รู้จักร้านซินเดอเรลล่าถือว่าเชยนะคะ ทุกคนรู้จักแม่เดอทุกคนเลยนะคะ คำว่าค่าเอ่ยปากชื่อกระเทยนะคะ ชื่อซินเดอเรลล่า <laughs> เขาจะรู้จักค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ นี่ในส่วนของข้างท้ายก็จะตัดออกแบบนี้นะคะ เก็บอย่างสวยงาม คือชำนาญแล้วเด้อจ้ะนี่คือชำนาญแล้วนะคะ งานแฮนด์เฮดนะคะนี่ นี่นะคะ
ไปนี่หลุยส์วิตตอง
อ่ะค่ะเห็นทุกท่าน กระเป๋ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนะคะ มันอยู่ที่คนใช้ว่าเราพอใจขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือฮะ
มีแม็กเลยมัดจำไว้
ของไอเจี๊ยบบ้านสำโรง
มัดจำไว้
มักเต
บอเลยมาก
นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ตัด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 ค่ะ เห็นไหมมานั่งรอช่างนะ จนได้กระเป๋าใบหนึ่งแสดงว่ารอนานหลายชั่วโมง มารอช่างหลายชั่วโมง แสดงว่าช่างร้านนี้เป๊ะจริงๆ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ห่อข้าวมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขารู้จักว่ามาที่นี่จะได้กลับค่ำมาเช้ากลับเย็นค่ะร้านนี้นะคะ
มาเย็นกลับเช้า
นะคะ มาเย็นกลับเช้าค่ะ ร้านซินเดอเรลล่าค่ะ เพราะมีช่างคนเดียวนะคะ ทำคนเดียวนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ งานแฮนด์เฮดนะคะ กระเป๋า handmade นะคะ เห็นไหมคะ อืม เราใช้เอามือเฮ็ดนะคะ ขนาดหนูยังสานไม่เป็นเลย ถ้าจะเป็นเอาไม้ไผ่ทำก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่ามันจะอ่า มันจะหลายอย่างหลายขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็คือมันวัสดุมันก็โอเค มัน มันเป็นสี มันเป็นยาวๆ แล้วก็สาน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 นะคะ สานไปสานมาแน่นเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้น ขึ้น เอ่อ ขึ้นสายนะคะทีนี้ นี่เห็นไหมคะ ดูไปดูมาคือเสร็จแล้วค่ะนะคะ เห็นไหมคะ งานอดิเรกนะคะ เขาเรียกงานอดิเรก งานฝีมือด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเกิดประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ นะคะ นี่เห็นไหม ลายที่เราเห็นนี่ก็คือลายอะไรคะคุณพี่
ลายดอก
ดอกพิกุล
จ้าดอกพิกุล
ดอกพิกุลนะคะ
พี่ได้ไปเห็นเธอแต่สมัยเธอเรียนอยู่โรงเรียนไอ้
หกสี่
โคกสีผู้น้อยๆเธอคือใหญ่แท้เธอกินข้าวดีติ
มือละแปดคาบคุณเอีย
อืมเธอผู้น้อยๆน้อยๆจ่อยๆเนาะขึ้นรถโดยสารไป
แล้วแล้ว นี่ไม่ได้เดินเป็นไอดอล
เห็นเธอแล้วพี่อยากหัวโลด
ค่ะ บอ
ที่ไปเรียนขอนแก่นจั่งซี้
เออ ฉันเป็นคนตลกนะคะ
อืม
แล้วเราก็จะขึ้น ขึ้นสายนะคะทุกท่าน
แม่เธอติที่เป็นดูหมอแม่นบ่
บอจ้า
ผู้ใดที่ว่าดูหมออยู่บ้านใดอันนั้นแหมน้องโตนแหม
อันนั้นตอนนั้นอยู่ข้างบ้านตอนนั้น สวัสดีทุกท่านนะคะ มีหลาย มีหลายคนอยู่หันเพิ่นดูหมอดูไพ่ยิปซีหลายอันหลายหม้อง
เซาขายส้มตำ
แม่เลาก็เบิ่งห่าลางเที่ยอยู่ แล้วแต่ แต่ว่าเลาก็ส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไป เวลาคนมาก็รับไปจั่งซั้นล่ะ ส้มตำบ่ได้ขาย หนูขายผ้าคลุมไหล่ เราขาย หนูก็ขายผ้าคลุมไหล่งาน handmade เหมือนกัน งาน handmade เป็นการทอของชาวบ้าน มันเป็นผ้าหมักโคลนอยู่ที่หนองบัวลำภู
อืม
อันนั้นก็ทำยากเหมือนกัน สามวันกว่าจะได้ผืนหนึ่ง สี่วันแล้วก็มา
แม่พี่เฮ็ดผ้าไหมเดะทอผ้าไหมใช่
ปั่นอีก ใช่ไหม เห็นไหม ลูกก็เลยเฮ็ด ลูกก็เลยมีฝีมือในการเฮ็ด
แม่พี่เลาเฮ็ดผ้าไหมเดี๋ยวนี้เฮ็ดให้ไทบ้านคำม่วมอะโหกละสิบผืนอะไปแล้วสองโหกนี่โหกที่สาม
นั่นเห็นบ่ นี่เห็นไหม เขา เออ เขาเรียกเชื้อไม่ทิ้งแถวนะคะ แม่ทอผ้าไหมลูกก็มาสานนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้ง่ายๆนะคะนี่ หนูดูไปหนูดูไปก็ยังทำไม่ได้เลยนะคะ
การจนะพุทธายจ้ะเห็นโทรเข้ามาส่งของให้บ่ค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
สี่สิบหกแล้วจ้ะไปส่งเดี๋ยวไป
คือเสร็จแล้วนะคะ สวยนะคะ สีนี้ค่ะ มันจะออกสีแดงลาย
แดงเลือดนก
ลาย ลายแดงเลือดนกค่ะ ลายดอกพิกุลนะคะ พี่เพิ่นเป็น เอฟ ซี น้องเคซี่แต่สมัยน้องเคซี่เรียนหนังสือ
จ้ะ พี่เห็นเธอแล้วพี่ก็ เห็นประจำนะ
เห็นแล้วก็ตลกค่ะเพราะหนูเป็นคนตลก นะคะ
เด็กหน่อย ขึ้นรถโดยสารแบบ
ตะกี้หนูผู้น้อยผู้น้อยเดี๋ยวจะ เอฟ ซี นะคะพอโตขึ้นก็เป็นสาวฮอร์โมน <laughs> ฮอร์โมนพุ่งพริกเพราะว่ามีเจเพราะว่ามีเจเดอเป็นไอดอลนะคะตอนนี้เจเดอก็จะเป็นร้อยโลแล้วค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะอายุแปดอ่าน้ำหนักก็ประมาณแปดสิบเอ็ดใช่ไหมแม่เดอน้ำหนักจะประมาณแปดสิบเอ็ดแล้วฉันว่า
ร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยหนึ่งสิ มีแต่สร้างมาอยู่นี่ ฉันว่ามีแต่สร้างอยู่ในแม่มีบ่ นะคะหนูยังไม่ได้ชั่งนานแล้วนะคะนี่ค่ะตอนนี้คือรอเรารอดูว่านะคะหลังจากที่ตัดออกแล้วมันจะได้รูปทรงไหนนะคะ นี่เห็นไหมคะ
นี่ตัดออกสิปกติต้องเก็บ
ต้องเก็บดีๆนะคะมีดต้องคมเชิดๆๆเห็นไหมคะต้องใช้คัตเตอร์เท่านั้นนะคะแล้วข้างในเราก็จะตัดไหมนี่ สร้างปากกึก <laughs> สร้างไม่ได้เว้าดอกค่ะเพราะว่าอันเคซีเว้าเบิดแล้ว
จ้ะ
แล้วประเด็นข้างในเราจะเอายังไงคะ
เราจะตัด
วิธีการตัดข้างในทำยังไงคะ
นั่นแหละ
ไหน เอฟซี ไม่เห็นเลย
ปกติมันต้องซ่อน นี่บ่ซ่อนเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะนะคะ
เพราะว่า
นี่ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเราก็ไลฟ์สดเราก็ถ่ายคลิปแบบเรียลิตี้เลยนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาตัดเสร็จแล้วนะคะเราจะมาดูในส่วนของขอบตรงนี้ก็จะสานอีกใช่ไหมคะ
จะทำสายแล้วทีนี้ค่ะ
จะทำสายนะคะเห็นไหมคะนี่
ทรงนี้ไม่ถักดอก ปกติมันต้องถักดอกอ้อม แต่ว่าถัก เพราะว่ามันเป็นลายอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ทรงสวยนะคะเขาเรียกทรงอะไรคะนี่
ทรงกระเป๋าถือหิ้วค่ะ
ทรงกระเป๋าถือหิ้วนะคะสวยมากเลยนะคะ
จำบทยาวๆได้เนาะงานสู้เขาจะเศร้าไหลเขาเลยมันจำบทบ่ได้
มันไม่ใช่ง่ายๆนะคะเป็นงานฝีมือนะคะเห็นไหมนะคะ พี่เขาก็จะเสร็จแล้วนะคะ
อารมณ์พร้อม
เป็นตัดสะอ่อนได้พี่น้องถ้าสนใจก็ติดต่อเลยเบอร์ที่น้องเคซี่พูดไปข้างต้นนะคะ บ้านพี่เขามีหลากหลายพี่เขาทำไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะอันนี้ก็คือมาร้านเสริมสวยนะคะมาร้านเสริมสวยก็เลยใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะ
ไปกับคนเดินค่ะ
เห็นไหมคะ แต่รู้สึกว่าถูกมากนะใบละร้อยนะก็ถือว่าถูกอยู่นะ
ร้อยหนึ่งก็แล้วแต่ขนาดไปได้เฮ็ดยาก
มันเป็นงานฝีมือนะคะ
เดี๋ยวจะถักสายนะ
เสร็จ นี่นะคะเดี๋ยวนี่นะคะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะต่อไปพี่เขาก็จะถักสายนะคะ นี่นะคะถักสายนะคะ ถักสาย นะคะ เอฟ ซี ถักสายก็ใช้เอ่อ อ๋อเก่งมากเลยค่ะนะคะ ติดตาม อี พี ต่อไปนะคะถักสายค่ะ นี่นะคะ